รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียง และเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพได้ ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล
สนับสนุนโดย กองทุนวิจัยและพัฒนากิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคม เพื่อประโยชน์สาธารณะ พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก ร่วมกับบริษัท ครีเอทีฟ กรุ๊ป สเตชั่น จำกัด เสนอ
My Little Bears เพื่อนหมีแสนสนุก ตอน พี่ใจกล้าชอบแบ่งปัน เย็นเย็นวันหยุด เด็กๆกำลังเล่นสนุกที่สนามเด็กเล่นในหมู่บ้าน ใจกล้าน้ำใส พร้อมแล้วกำลังจะออกตัวแล้วนะ
พี่ใจกล้าก็ไก่เล่นด้วยนะ ได้เลย มามากำลังจะออกตัวแล้ว รีบขึ้นมาเร็ว พายุกำลังมาทางนี้ <laughs> ออกตัวได้เลยพี่ใจกล้า วู้ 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 เย่เย่ <laughs> ว้าวฟูฟิววู้วู้วู้เย่ <laughs> ฟิว สนุกจังเลยค่ะ วันนี้เล่นสไลเดอร์สนุกจังเลยค่ะ เล่นมาตั้งนานเริ่มหิวแล้วงั้นน้ำใสขอกินเสบียงก่อนนะ น้ำใสกินอะไรอ่ะน่าอร่อยจังเลย เราพกเสบียงมา มีเสบียงของพี่ใจกล้าด้วยนะจ๊ะ ขึ้นมากินก่อนสิ เอาเสบียงของพี่ให้กุ๊กไก่ไปก่อนก็ได้ พี่ยังไม่หิวเลย พี่ใจกล้าใจดีจังเลยขอบคุณค่ะ และถ้าพี่ใจกล้าหิวขึ้นมาจะกินอะไรล่ะคะ จริงด้วย แบบนี้ก็ไก่ไม่กล้ากินแล้วค่ะ เอ๊ะจะทำยังไงให้ทุกคนได้กินพร้อมกันดีนะ อืม คิดออกแล้ว เดี๋ยวพี่มานะน้ำใส เดี๋ยวพี่มานะจ๊ะน้องกุ๊กไก่
และแล้วพี่ใจกล้าก็กลับมาที่สนามเด็กเล่นอีกครั้ง เด็กๆดูสิว่าพี่ใจกล้าถืออะไรมาด้วย
รอนานไหมพวกเรา พี่ใจกล้าเอาอะไรมาคะ พี่ใจกล้าเอาเสบียงมาเพิ่ม พร้อมดูหรือยังเดนนี่คือเมนูผลไม้เพิ่มความสดชื่น นี่คือผลไม้เอามาเรียงเป็นหน้ายิ้ม มีมะยงชิดสองลูกเรียงเป็นตา แตงโมชิ้นสามเหลี่ยมเป็นจมูก แก้วมังกรชิ้นครึ่งวงกลมเป็นรูปปาก เป็นไงล่ะ ทีนี้ก็มีผลไม้เพียงพอสำหรับเราสามคนแล้วนะ น่ากินไหม รับรองว่ากินแล้วมีแรงเล่นได้อีกทั้งวันแน่ๆเลย น่ากินมากๆเลยค่ะ พี่ใจกล้าทำยังไงคะเนี่ย พี่ให้แม่แก้วช่วยปอกผลไม้ และพี่ก็เอามาเรียงให้เป็นหน้าตาต่างๆ พี่ยังมีอีกหลายกล่องนะ ดูกันไหม ดูค่ะพี่ใจกล้า เมนูผลไม้เพิ่มความสดชื่น กล่องที่สองทะเดน รูปหน้าเด็กผู้หญิงน่ารักน่ารักเลยครับ อ๋อฮะน่ารักมากเลยค่ะมีกล่องที่สามด้วยนะทะเดน พี่ใจกล้าเก่งจังเลยค่ะ กล่องนี้เป็นรูปหน้ากระต่ายน้อยด้วย น่ารักทุกกล่องเลย น้ำใสขอกล่องแรกค่ะ ก็ไก่ขอกล่องที่สองค่ะ พี่ใจกล้าชอบกล่องที่สามไหมคะไม่งั้นเปลี่ยนกับน้ำใสก็ได้ พี่เอากล่องไหนก็ได้จ้ะพี่ให้น้องๆเลือกก่อนนะพี่ใจกล้าใจดีมากๆเลยค่ะ
แล้วเด็กๆก็ได้กินผลไม้คนละกล่องอย่างมีความสุข
การแบ่งปันความสุขให้ผู้อื่น เราก็จะได้รับความสุขเช่นกันครับ ก่อนจากกันวันนี้พี่ใจกล้าขอถามว่าหากเราอยากทำเมนูผลไม้ไปทานกับเพื่อนๆที่โรงเรียนเราต้องเตรียมตัวยังไงครับ น้องน้ำใสจะจัดเตรียมผลไม้ไปสำหรับตัวเองและเผื่อให้กับเพื่อนๆที่โรงเรียนด้วยค่ะเป็นลูกเชอรี่กับแตงโมหลายๆชิ้นจะได้มีผลไม้แบ่งปันให้กับเพื่อนทานด้วยกันนะคะ
ข้อคิดจากเพื่อนหมี เด็กๆครับ การแบ่งปันทำให้เกิดความรู้สึกดีๆที่จะเกิดกับผู้รับและผู้ให้นะครับ และอย่าลืมติดตามชม My Little Bears เพื่อนหมีแสนสนุกทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาห้านาทีทาง พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก นะครับ